สวัสดีครับ ผมแมงครับภู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้เราก็จะอ่า พาไปดูการขี่ควายกันนะ เอฟ ซี เนาะอ่าหลังจาก อ่าได้ยินข่าวว่านะครับเนาะลุงอู่นะครับ อ่าเขาไป อ่า เอาควายขึ้นมานะฮะก็เลย จะไปพาไปการ อ่านั่งขี่ควายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็จะเผยแผ่วัฒนธรรมนะฮะของชาวภูไทยนะฮะการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้นะฮะ เอฟ ซี ก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะฮะ สองข้างทางนะครับ ไม่รู้ไปไหนนะเนี่ยนะครับ สองข้างทางนะฮะเป็นป่าเป็นป่าอ้อยนะฮะบางหมู่บ้านนะบางบ้านนะ เอฟ ซี อ่าแล้วอยู่ตรงไหนเนาะนะฮะ ขึ้นมายังนะครับ ขึ้นมายัง การขี่ควายนะฮะ
เอาควายมาแล้ววะ คุณบัวเอาควายมาแล้ววะ
มันอะไร
มาถ่ายรูปควายเหรอยูทูบเบอร์
ไม่ก็ได้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
อ่านะฮะรอสักครู่หนึ่งนะ เอฟ ซี นะครับเนาะก็
เขาก็เบิดดีนี่นะ
อันเลี้ยวเบื้องด้วยนะทางไปหน้าน่ะ
อืมทำเลย
ทางไปหน้าที่นี่น่ะแล้วเห็นคนขี่ควายมาแล้ว
เห็นหมดแล้วอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะก็จะลังขี่ควายแล้วค่ะมีกี่ตัวนะร้าน
ยัง
ราคาเงินเสียมันเลยเปลือกเลยเลย
จักตัว
ตะกี้มันก็ได้สี
อ่า
แต่ว่าขายไปแล้วสอง
อ่าเหลือสองนะฮะก็จะเป็น ลุงแกก็จะนั่งมานะครับเนาะอ่าแบบผู้ไทยผู้ไทยไปเลยแบบคนเลี้ยงควายไปเลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะก็
ถ้าอีกทีมาอย่างเงี้ย
ชมบรรยากาศนะ เอฟ ซี อ่า
มันจะโยนอยู่คือมีหยุดไปสักคน
อ่าเรื่อยเลยนะฮะ นี่นะฮะ
เดี๋ยวก็อยู่มันมา
ก็รอบๆบ้านก็เป็นต้นตะกบไปนะฮะ เอฟ ซี ต้นมะต้องนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับ ด้านนี้ก็ ค่ำมืดปืดตาแล้วนะ นะฮะ โอ้ <laughs> นี่นะครับรอบๆบ้านหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านหนองท่มนะฮะความเจริญนะครับ ตอนนี้เราอ่าที่เด็ดก็คือนะครับ เอฟ ซี
เนี่ยเนี่ยถ่ายลาบปลาดูก่อนนะครับรัก
อ่านะฮะ
ที่พี่เอาน้ำลาบปลาดูน่ะ
ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะ เอฟ ซี ผมก็ทำหน้าที่ของผมนะครับตอนนี้รอลุงแกขี่ควายมา
สูตรเด็ดมาจากวัดหนองเบ็กเว้ย
อ่า
หมอเสียสุดกินไม่แรงนี่นะหมอว่าว่าสูตรเด็ดมาจากเจ้าวัดหนองเม็กก่อน
อืม อ่าฮะ นี่ เราก็จะเป็นไปดูโรงเรียนนะครับโรงเรียนอะไรเนาะนั่นฮะเลี้ยงไก่หรือเปล่า อ่าไก่เยอะมากนะครับ อืม ถึงค่ำแล้วนะฮะเนาะ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับ สามารถ อ่า สั่งซื้อได้นะฮะทุกที่นะฮะอ่า ในหมู่บ้านหนองท่มนะฮะ อันนี้ก็ขายเป็ดขายไก่เหมือนกันนะฮะเนาะ อันนั้นก็จะเลี้ยงน่าจะเลี้ยงไก่พันธุ์นะ เอฟ ซี อ่า
เนี่ยเพื่อนก็มีไปไทย ฟาร์มเฮ็ดนะเฮานะเฮ้ย
อ่าฟาร์มเป็ดพันธุ์บ่
เฮ็ดเฟืองเฮ็ดเฟือง
เห็ดเฟืองก่อนนะนะ อ๋อนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เพาะเห็ดฟางนะฮะ
แต่ว่าอย่าไปแง้มมึงเด้
ฮะ
มันทันได้เป็นดอกเฮ้ย
อืม
มึงลงเรือนไปก่อน
อืม ก็จะพาไปดูเพาะเห็ดฟางนะครับ ก่อนที่จะรอ อ่า ลุงแกมานะฮะ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ บ้านนอกคอกนาก็เป็นอย่างนี้เลย เอฟ ซี ผมก็คนหนึ่งนะฮะ ที่เป็นบ้านนอกคอกนา แต่ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน เอฟ ซี ทางเข้าลงเห็ดฟางนะฮะ ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวมันทางเข้าตรงไหนเนี่ย ในบ้านใครนะฮะ ก็มีบ้านคนหนึ่งอยู่ ทางเข้าอยู่นะฮะ เราก็จะส่องเอานะฮะ เอฟ ซี เราก็เปิดแฟลชเอาเลย นี่นะฮะ นี่นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ เห็นเห็ดไหมนะฮะ เห็นดอกแล้วนะฮะ เอฟ ซี เห็นไหมนะครับ อันนี้ลงที่เพาะเห็ดฟางนะ เอฟ ซี นี่เพาะง่ายๆนะ เอฟ ซี มืดอาจจะมืดเนี่ย แต่ว่าเป็นดอกแล้วฮะ ทุกปีก็จะได้เก็บแบบนี้นะฮะ ยาวไปถึงนั่นนะฮะ เอฟ ซี อ่า นะครับ นวัตกรรมกะว่าที่แรกจะทำแบบนี้นะฮะ แล้วพอเห็นฟางนะ เอฟ ซี อ่า อ่า มาแล้วนะครับ อ่า มาแล้ว ขี่ควายมาแล้วเนี่ย ไปยังไง อ่า มาแล้วนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ มันจะชนไหมเนี่ย นั่งขี่ควายเลี้ยง จะขี่ไปไหนก็สบายใจ พอนั่งไปมา ได้สะดวก จำแจ้งนั่งหลังควาย อ้าวลงแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะ เราก็พามา เอฟ ซี มาดูนะครับ ก็ลุงแกก็ขี่ควาย
ว่า
ลงมาจี้นะฮะ
มึงตายข้าเหี้ยวหนึ่งตึ้งเหี้ยวไปน่ะ
อืม อ่าทันพอดีเลยนะฮะ
ก็อยากลองเขาค่อยค่อยอยากเข้ามา
ตอนนี้แกก็ก็เอา เก็บควายเข้าหลักนะฮะเนาะเพื่อมัดไว้ ใกล้บ้านนะฮะเพื่อกันขโมยด้วยนะฮะ เอฟ ซี เอาไว้อื่นๆมีขโมยมาขโมยแน่นอนนะฮะ
เบิกเบิก ว่ามึงกับเสื้อเสื้อแดงให้มันมาถ่ายควายน้องห้างเลย
อ๋อลืมไปเดี๋ยวผมใส่ ผมใส่เสื้อสีแดงนะ เอฟ ซี
เผือแล้วเป็นเผือ
อ่านะฮะ
ถ่ายเลย
มันจะตื่นมันจะตื่นเลย
อ๋อผมลืมสังเกตดูนะครับควายเขาไม่ชอบสีแดงนะฮะ สายตาเขาแบบพุ่นพ่านถ้าเห็นสีแดงแล้วก็ นั่นเลยนะฮะ เอฟ ซี อ่านะครับ มืดแล้วแหละนะฮะก็ต้องผูกควายไว้นะฮะเนาะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า อ่าต้องนั่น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 เข้ามาหาผมนะนั่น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 
ถ่ายกระถ่ายทั้งข้างมันก็เต็มไง
อืมอืม
อืมเนี่ยถ่ายทั้งหน้าเออถ่ายทั้งข้าง
อืม อืม
โอ้ยมีแอคชั่นเสือไม่หมดเลย
นี่นะ อ่าขึ้นไหมขึ้นไหมนะอ่า
เดี๋ยวมึงเบื่อก่อนมึงเบื่อก่อนจึงไม่แอคชั่นเถอะ
อ๋อมือใหม่นะฮะ นี่นะครับผูกควายก็ต้อง ผูกดีๆนะฮะ อ่ามองมองตาควายมองที่ผมนะใส่เสื้อสีแดงนะฮะเนี่ยยิ้มยิ้มนะฮะ <laughs> อ่าจากอ่ามาจาก
คันเขาถ่ายไปอยู่บ้านลุงพลผู้ก็เห็นบ่
ฮะ
อยู่บ้านลุงพลผู้ก็เห็นมันบ่
เห็น นะครับโอเคประมาณนี้นะฮะน้องก็ได้ทันลุงแกขี่ควายขึ้นมานะครับเนาะ เอฟ ซี แล้วก็พาบริเวณเอ่อพา เอฟ ซี ดูบริเวณรอบบ้านแล้วก็ลงเพาะเห็ดนะฮะแล้วก็จุดพีคที่สำคัญที่สุดคือลุงแกขี่ควายมานะครับ อ่าโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมแมงทับภู ชาแนลครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยอ่านั่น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 มองมองมองนะฮะ